จังหวัดบุรีรัมย์มีการรับการประเมินผลการดำเนินงานโครงการรณรงค์ป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 3 ค่ะ โดยนายปิยะ ปิดนำ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายแพทย์พิเชษฐ์ พืชขุนทด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ และก็คณะกรรมการดำเนินงาน TO BE NUMBER ONE ตลอดทั้งสมาชิก TO BE NUMBER ONE จังหวัดบุรีรัมย์ ได้ให้การต้อนรับนายนภสิน นาชัยพลอย ผู้ตรวจราชการกรมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและก็เยาวชน นายวีรวัฒน์ เต็งอำนวย อดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติด ในฐานะคณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลการดำเนินงานจังหวัด อำเภอ และก็ชมรม TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศ รอบลงพื้นที่ประจำปี 2568 ในโอกาสเดินทางไปติดตามและก็ประเมินผลการดำเนินงาน โครงการรณรงค์ป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งการดำเนินโครงการรณรงค์ป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE จังหวัดบุรีรัมย์ ทุกภาคส่วนก็ได้น้อมนำพระปณิธานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินการอย่างมุ่งมั่นตลอด 23 ปี โดยในปีนี้ก็เน้นที่จะสร้างทีมร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมฟันฝ่าอุปสรรค ยืนหยัดนะคะ และก็ยึดวัยรุ่น และก็เยาวชนเป็นศูนย์กลาง สร้างกระแสการแสดงพลังอย่างสร้างสรรค์ โดยบ่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เน้นการพัฒนาเรื่องของศักยภาพของสมาชิกและก็แกนนำของชมรม TO BE NUMBER ONE ทุกประเภท ให้มีความเข้มแข็ง สู้ต่อการเป็นชมรมต้นแบบในระดับสูงขึ้น และก็มุ่งมั่นเป็นจังหวัด TO BE NUMBER ONE ต้นแบบระดับทอง ในปีหน้าปี 2569 ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เยาวชนบุรีรัมย์เก่งสุขดีด้วย TO BE NUMBER ONE โดยประกาศเป็นวาระสำคัญของจังหวัด และก็มอบนโยบายให้อำเภอ ให้ชุมชน และก็ทุกหน่วยงานเอาไปปฏิบัตินั่นเองค่ะ
ครับ